ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
พูดคุยกับคุณเดชนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดนะคะ ในช่วงรอบสัปดาห์นี้สำหรับเทรนด์ของตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะ คุณเดชนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมุม
อ่า
มุมมองสัปดาห์นี้ขึ้นต่อไหมคะ
ครับสัปดาห์นี้ก็ยังคงมองขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าค่าของอ่าการ action ของราคาเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่อยู่ตรงที่บริเวณแนว support คราวนี้คือสัปดาห์นี้มันจะมีประชุมเฟดแล้วก็มีเหตุการณ์ตัวเลขทางเศรษฐกิจหลายตัวที่ค่อนข้างที่จะอาจจะมีความผันผวนหรือว่าส่งผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นคือยังไงเผื่อขาดเหลือเอาไว้นะครับทางเสงฟิวเจอร์นะครับมองหาจังหวะซื้อ call นะครับแล้วก็บริเวณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบ จุดนะครับซึ่งเป็นราคาต่ำสุดของแท่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เป็นจุดบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับก็คือถ้าไม่หลุดไม่ลงเนี่ยหาจังหวะซื้อ call มองขึ้นในลักษณะของการที่โค้งแนวโน้มขาขึ้น rebound ต่อเนื่องไปทดสอบ high ข้างบนนะครับ tech จะดูเด่นกว่านิดนึงนะครับทางเซ็ง tech เนี่ยเอ่อ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ จุดประมาณถ้าไม่หลุดไม่ลงก็ลุ้นในลักษณะของการเก็งกำไร rebound ขึ้นไป test ราคาสูงสุดนะครับที่เคยทำได้รอบล่าสุดเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งสองตัวมองขึ้นมากกว่าลงนะครับแล้วก็
ค่ะ
ระมัดระวังความผันผวนตรงช่วงเวลาตอนใกล้อีเวนต์สำคัญช่วงวันพุธพฤหัสนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มองขึ้นนะคะ แต่ก็เดี๋ยวมอนิเตอร์นะคะ การประชุมเฟดอีกสักนิดนึงนะคะ ส่วนตัวคุณเดชนามองว่าเทรนด์ดอกเบี้ยในการประชุมรอบนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
เอ่อที่ที่ทาง house ของเราเนี่ยมองก็คือว่าดอกเบี้ยเนี่ยคงเป็นลักษณะการคงนโยบายเนี่ยเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าที่ตลาดจับตาแล้วก็ติดตามแล้วก็ทุกคนเนี่ยควรจะให้ความสำคัญก็คือว่าถ้อยแถลงของของประธานเฟดนะครับหรือทางเฟดเองเนี่ยจะไกด์ในลักษณะของแนวโน้มของเศรษฐกิจเนี่ยเป็นยังไงซึ่งถ้าสมมติเขาไกด์ออกมาในเชิงที่ดีเนี่ยตลาดก็น่าจะไปไปต่อได้นะครับแต่ว่าระวังนิดนึงเพราะว่าด้วยตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวที่ที่ล่าสุดที่ออกมาเนี่ยมันมันเริ่มไปกระทบกับเรื่องเงินเฟ้อเรื่องแนวโน้มที่บอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวเฟดอาจจะมาเข้มงวดอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ตลาดก็เลยเกิดความผันผวนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคือติดตามให้ดีแล้วก็เดี๋ยวรอฟังข้อแถลงเขานะครับว่าเขาไกด์ลักษณะของเศรษฐกิจอะไรเงี้ยเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ กราบขอบพระคุณกลยุทธ์ในเช้าวันนี้มากๆเลยนะคะ คุณเดชนาคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณเดชนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนนะคะ มีมุมมองเชิงบวกกับดัชนีในฝั่งของหุ้นฮ่องกงห่างเสงห่างเสงเทคค่ะ มองขึ้นต่อนะคะ แต่สิ่งที่ควรระมัดระวังคือการประชุมของทางธนาคารกลางของสหรัฐ หรือว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี Fed นั่นเอง ซึ่งจะมีขึ้นในช่วงวันพฤหัสบดีนี้อาจจะสร้างความผันผวนต่อบรรยากาศการเก็งกำไรนะคะ แต่เบื้องต้นถ้าดูในเชิงของเทคนิคแล้วนะคะ มองว่าน่าจะมีโอกาสไปต่อทั้งดัชนีห่างเสงและห่างเสงเทค โดยให้น้ำหนักห่างเสงเทคแข็งแกร่งกว่าห่างเสงนะคะ แต่ก็สามารถเล่นขึ้นได้ทั้งสองตลาดค่ะ ลองคอนะห่างเสงผ่าน ดี ดับเบิลยู ของค่าย สองแปด Macquarie นะคะ ก็สามารถเทรดผ่าน สองแปด Macquarie ได้ค่ะ ห่างเสงมีหลายซีรีส์ให้ท่านเลือกยกตัวอย่างเช่น เอช เอส ไอ สองแปด ซี สองสี่ศูนย์สี่ บี ค่า Gearing สิบหกจุดเก้า Sensitivity สี่สิบสี่จุดศูนย์เจ็ด นะคะ รวมไปถึงห่างเสงเทคด้วยที่มองว่าค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าห่างเสงแม่นะคะ ก็สามารถเทรดนะคะ Long Call ดี ดับเบิลยู สองแปด นะคะ ห่างเสงเทค สองแปด ซี สองสี่ศูนย์ห้า เอ ค่า Gearing หกจุดสี่ Sensitivity สิบจุดศูนย์หนึ่ง มองว่าทั้งสองดัชนีมีโอกาสขึ้นไป test จุดสูงสุดเดิมนั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะเก็งกำไรในฝั่งของขาขึ้นตามมุมมองของนักวิเคราะห์ได้เลยนะคะ ทุกท่านสามารถเทรดตลาดหุ้นฮ่องกงห่างเสงห่างเสงเทคได้นะคะ ผ่าน ดี ดับเบิลยู สองแปด Macquarie ค่ะ และสามารถที่จะรับบทวิเคราะห์ฟรีทาง ไลน์ นะคะ เพิ่มเพื่อน แอท ไทย ดี ดับเบิลยู รวมไปถึงติดตามกิจกรรมดีๆเพิ่มเติมที่ Facebook ของ ดี ดับเบิลยู สองแปด Macquarie ได้ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการเข้าไปเลือกดูตาราง Gearing Series ต่างๆ ติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Macquarie ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด